สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะเข้าสู่อีกคลิปหนึ่งของ TheAlliJiN ในช่วงของ React Ga Zhen เย้ เราเนี่ยตอนที่หายไปนะก็ไม่ได้ React GOT7 มาสักพักหนึ่งเลยนะ สักพักใหญ่ๆนะคะ คิดถึงไงจริงๆแล้วถามว่านั้นไม่ได้ติดตามผลงานของ GOT7 หรอไม่ใช่ ก็ยังดูอยู่เรื่อยๆนะคะ ชอบรักยังไงก็คือยังรักอย่างนั้น แต่ว่าแค่ไม่ได้ถ่าย React เท่านั้นเองนะคะ จาก คลิปที่เพิ่งลงไปเนี่ยนะคะ ก็มีหลายคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยรอคลิปของ GOT7 อยู่นะ ก็เลยโอเควันนี้จะมา React ให้ แต่คือทุกคนคือด้วยความที่ช่องเราอ่ะ อันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนเลยว่าช่องเราอ่ะ ปกติเวลาเราจะ React อย่างเงี้ยจะ พอเวลาเพลงเขาปล่อยมา เราจะเน้นความ real ของการที่ เราดูแล้วดูเป็นครั้งแรก สมมติว่าเพลงเพิ่งปล่อยออกมาแล้วเราฟังเราดูเป็นครั้งแรก อันนั้นนะคือเราก็จะ react แต่ว่าอย่างหลาย ๆ ครั้งที่หลายคนเม้นต์มาแล้วเราไม่ได้ลงคลิป เพราะว่าเราไม่ได้ถ่าย แต่ว่าเราดูไปแล้วไงอันนี้ยกตัวอย่างGOT7 ปล่อยเพลงหนึ่งออกมา ซึ่งเราดูไปแล้วไงเราเผลอกดดูกับเพื่อนไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ถ่ายลง เพราะว่ามันไม่ได้ให้ความรู้สึก มันไม่ได้ให้ความรู้สึก real สมมติว่าถ้าเราดูไปแล้ว แล้ว เรามาถ่าย react อีกรอบ มันจะไม่ใช่ความรู้สึกหลังการชมเป็นครั้งแรก แต่ว่า มันจะเหมือนแบบหวีด อันนั้นจะเป็นหวีด ถ้าดูไปแล้วแล้วมาดูอีกแล้วถ่าย react ลงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะให้ความหวีดมากกว่า ความที่เฮ้ยเห็นครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไง นั่นแหละคือเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม บางเม้นที่ request มาให้ react เพลงนี้ของวงนี้ซึ่งเราไม่ได้ลงคลิป นั่นแหละ หรือว่าทุกคนชอบให้แบบว่าหวีดมากกว่า ชอบให้แบบว่าเออถึงนัดจะดูไปกี่รอบแล้ว ยังไงก็ต้องถ่ายลงนะฉันคือยังไงอยากดูอยากให้หวีดอย่างนั้นหรอ ถ้าชอบอย่างนั้น ก็ได้ก็ได้ลองดูอ่ะเออนะคะก็อย่างเพลงนี้เลย เคยดูแล้วไปรอบนึงแต่ว่าไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูละเอียด ตอนนั้นคืออยู่ข้างนอกไงแล้วก็เพลงเขาปล่อยออกมาพอดี เราก็ดูนั่นแหละดูในรถเลย ก็เลยไม่ได้ถ่าย react นะคะ แต่ว่าครั้งนี้ก็โอเคจะมาดูอย่างตั้งใจแล้วกันนะคะ กับเพลงใหม่ของ GOT7 ที่ลงไปก็ไม่นานมากหรือเปล่านะ กี่นาน นานอยู่นะ1เดือนเนี่ย Not by the Moon 1เดือนกว่าๆนะจ๊ะโห40 ล้านวิวแล้วตอนนี้จ้ะไปดูกันจ้าไปดูกัน คราวนี้จะตั้งใจดู ผู้ชายชุดขาว คุณชายอะ เนี่ยแล้วคุณชายมากับชุดขาวอะ คุณชาย นี่เราก็ดูผลงานที่คุณชายทำการแสดงซีรีส์อยู่นะ อ๋อ ด้วยความที่ชุดขาว ผมก็เลยต้องขาวนะจ๊ะ เฮีย หล่อวันหล่อคืนเลยนะเนี่ย พี่บีผมยาว ริมฝีปากของยุคนี่แบบ นี่มีความแบบ อ๋อ นี่คือมูนนะ นี่คือมูนใช่หรือเปล่า พี่มาร์ค โอ้ยเพิ่งสังเกตเห็นแบมแบมใส่ถุงมือด้วยนะ พี่มาร์คเขาหล่อตลอดเวลาอยู่แล้วอะเนาะ หล่อวันหล่อคืน คอขาวมาก อุ้ยมีซีทรูนะ มีความซีทรูเบาๆ ไม่ชินกับพี่บีผมยาวมาก เมื่อกี้คืออะไรอะแขนเสื้อยุคไม่เท่ากันใช่ไหมหรือว่าอะไรมันเป็นสไตล์มันเป็นแฟชั่น ไหนแล้วจะจบแล้วสินะ จบแล้วค่ะปรบมือก่อน เป็นยังไงบ้าง อันนี้คือพูดตรงๆนะอันนี้พูดตรงๆเลยว่าพอดู MV แบบเจาะลึกไปเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าให้ความรู้สึก มันเหมือนให้ feeling ที่คล้ายๆคือพอดูแล้วนึกถึงเพลงหนึ่งของบางทัน เพลงหนึ่งของบางทันนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ต้องบอกว่าเพลงอะไรเนาะโอเค ชอบอะไรชอบชุดก่อนเลยนะชอบ costume ชุดขาวทั้งหมดเลยทั้ง7คนคือมันให้พอเปิดฉากด้วยชุดขาวแล้วก็พื้นหลังก็แบบให้ความรู้สึกเหมือนว่าคุณชายทั้ง7ทรงลงมาประทับที่นี่แล้วอะไรอย่างนี้นะจ๊ะลงมาประทับในใจของอากาเซ่แล้วประมาณนึงนะจ๊ะแล้วก็ ตอนที่เต้นก็จะมีพวกแบบชุดดำแล้วก็บางคนชุดขาวอะไรเงี้ยนะว่า คอนเซปต์ของ costume ในเพลงนี้น่าชอบนะถือว่าดูดีอะมันส่งเสริมความเท่ของเขาทั้ง7คน แล้วก็แบมแบมก็ยังมีความเป็น แฟชั่นที่ใส่ถุงมือนะจ๊ะ เราก็ไม่ค่อยเห็นนะนักร้องชายที่แบบใส่ถุงมือเต้นนะ ก็แบมแบมเขาก็คงคอนเซ็ปต์ของเขาอยู่แล้วแหละเนาะ แล้วก็พี่บีไม่พูดถึงไม่ได้เลยพี่บีผมยาว แต่นัทก็ยังไม่ค่อยชินกับการที่พี่บีผมยาว ถามว่าผมยาวกับ ผมปกติผมสั้นอะไรเงี้ยไหนหล่อกันสำหรับนัทส่วนตัวนัทชอบผมสั้นมากกว่า ก็ อาจจะเป็นเพราะนั้นไม่ค่อยชอบผู้ชายผมยาวหรือเปล่าเพราะว่าตอนของจองกุ๊กไว้ผมยาวนัทก็ไม่ค่อยชิน โอเคแต่เราจะพูดถึงGOT7ไงโอเคนะ แล้วก็มีอะไรอีก แต่ละคนเลยแล้วกันเรียงไปเลยแต่ละคนเอาคุณชายก่อนคุณชายในใจทูนหัวของบ่าวเลยคนนี้คือ จินยองคือดีมากเขาลุคเขาคุณชายอยู่แล้วอ่ะแล้วพอ ชุดขาวนั้นส่งเสริมความเป็นคุณชายของเขามากจริงๆต่อด้วยพี่มาร์คหล่อหล่อตลอดกาลเขาถ้าเปรียบพี่มาร์คเป็นดาราชายของไทยน่าจะเปรียบเป็นโดมปกรณ์ลำ เพราะว่าอะไรหล่ออมตะหล่อแบบหล่อไม่มีวันตายอายุเท่าไหร่ก็ยังหล่อเท่านั้นเอ้ยไม่ใช่คือไม่ได้ความหล่อไม่ได้ลดลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น หล่อแบบหล่อหล่อตลอดแล้วคอขาวมากมีอยู่ช็อตนึงคอขาวมากพระเจ้าพระเจ้าช่วยอ่ะต่อที่คุณเฮียคุณหวังเจียเอ๋อ เขาก็ยังเป็นเฮียอยู่เหมือนเดิมแล้วไม่ว่าจะลุคไหนก็ยังคงความเป็นเฮียของเขาไว้นะคะ ดีหล่อเขาหล่ออยู่แล้วคนนี้หนึ่งในดวงใจ แล้วก็ใครอีกยุกยอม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  ยุกยอมยุกยอมก็ดีนะเขาก็น่ารักแต่จะมีช็อตหนึ่งที่นั่งอยู่เขาเรียกว่าอะไรวะที่ม้ามันกระทึบกระทึบอะม้ามันกระโดดเขาเรียกว่าอะไรม้าวิ่ง แล้วก็ เป็นหน้ายุกอะนั้นก็ขำนิดนึงตกใจแต่น่ารักยุกยอมเขาเต้นดีอยู่แล้วไงทุกอย่างก็คือดีไม่มีที่ติ ต่อที่ แบมแบมพูดไปหรือยังเมื่อกี้แบมแบม พูดใหม่ก็ได้ <laughs> ไม่เป็นไรลืมแบมแบมก็นั่นแหละชอบความที่ ชุดขาวไม่รู้พูดไปหรือยังจำไม่ได้อะแต่ว่าพูดใหม่อีกรอบก็ได้โอเคแบมแบมชุดขาวไงด้วยความที่ทุกคนชุดขาวแบมแบมก็จะต้องผมขาวไปด้วย ก็ได้อยู่นะคะแล้วก็ ใส่ถุงมือก็นั่นแหละความเป็นแบบ fashionista ของเขาแล้วก็มีใครอีกยองแจ ยองแจเป็นยังไงบ้างยองแจเป็นยังไงบ้าง ยองแจก็น่ารักนะน่ารักเลยล่ะก็นั่นแหละ ไม่มีที่ติอ่ะ7 คนอ่ะ7 คนนี้คือ MV นี้ชอบนะ เพราะว่า ด้วยเสื้อผ้า costume แล้วก็ด้วยฉากข้างหลังอะไรเงี้ยมันส่งเสริมความหล่อของเขามันให้ไปในด้านที่แบบ คุณชายหรือว่าเทพบุตรที่จะ ลงประทับแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะเนี่ยแหละก็คือแบบช่องเราก็ห่างหายไปจากการ react GOT7 มาสักระยะหนึ่งเลยนะจ๊ะต่อไปนี้ก็จะไม่หายแล้วนะจ๊ะอย่างที่บอกจะไม่หายแล้วค่ะก็สำหรับใครนะคะที่อยากให้เรา react วงไหนของเพลงเพลงไหนของวงอะไรนะคะก็สามารถที่จะเม้นต์มาได้เลยนะจ๊ะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสำหรับใครนะคะที่เห็นว่านัท ใส่หมวกทุกคลิปเลยแล้วก็ใส่หมวกซ้ำไม่อยากเห็นนัทใส่หมวกซ้ำๆกันนะคะก็ส่งมาให้ได้นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับเจ้าของหมวกใบนี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย